เราเคยพบเทคโนโลยีการใช้ Heat Pump หรือว่าปั๊มความร้อน สำหรับทำน้ำอุ่นในโรงแรมมาแล้ว และช่วยให้สถานที่นั้นประหยัดค่าไฟฟ้าได้ รู้ค่าพลังงานวันนี้ได้ค้นพบอีกบทบาทหนึ่งของ Heat Pump
ก็เพราะเมืองเราเป็นเมืองเกษตรใช่ไหมล่ะครับอาจารย์ ทางวิทยาลัยเทคนิคสระบุรี เขาเลยคิดค้นเครื่องมือในการอบแห้งผลไม้ พืชผักให้เกิดมูลค่าเพิ่มทางด้านราคา โดยไม่สูญเสียคุณค่าอาหาร ซึ่งสิ่งประดิษฐ์ที่ได้มาก็คือ ชุดปั๊มความร้อนอย่างที่อาจารย์ว่านั่นแหละครับ ชักอยากรู้แล้วสิครับว่าเครื่องนี้มันทำงานยังไง
คือกระบวนการการทำงานของเครื่องอบแห้งอุณหภูมิต่ำโดยใช้ปั๊มความร้อนตัวนี้ ซึ่งจะแบ่งวงจรอยู่เป็นสองชุด ก็คือเป็นวงจรอากาศกับวงจรน้ำยา หรือวงจรของเครื่องปรับอากาศที่เรารู้จักทั่วๆไปนะครับ เป็นวงจรอากาศที่เริ่มจากความร้อนจากชุดคอยร้อน ซึ่งติดตั้งอยู่ภายในเครื่องนะครับ และจะมีพัดลมนำเอาความร้อนพาสู่ไป ตัวกล้วย ซึ่งเป็นกล้วยที่สุกแล้วที่เราเอามาใส่ในตู้อบ และจะทำให้น้ำที่อยู่ภายในตัวกล้วยนะครับ ก็จะทำให้ระเหยออกมาเป็นไอ ไอน้ำมีปริมาณไอน้ำและอุณหภูมิที่สูงกว่า เมื่อมากระทบกับชุดคอยเย็น ก็จะทำให้เกิดการกลั่นตัวกลายเป็นหยดน้ำออกมา
ถึงว่าน้ำจากกล้วยถึงเยอะเต็มถังแบบนี้ สะอาดมีกลิ่นหอมจากกล้วยด้วยนะครับ ไม่เชื่อลองพิสูจน์กันดูนะครับ ขั้นตอนแรกก็ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก เฮ้ย เข้าเครื่องครับ น้องๆจะนำกล้วยที่ปอกเปลือกแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม เข้าไปจัดเรียงในเครื่อง ตั้งอุณหภูมิการอบไว้ที่ หกสิบ องศาเซลเซียสเพื่อรักษาคุณค่าอาหาร พอผ่านไปประมาณ แปด ชั่วโมง ก็ต้องนำกล้วยออกจากเครื่อง ตั้งพักไว้ สิบ ชั่วโมง ก่อนนำเข้าเครื่องอบแห้งใหม่ เราจึงเห็นน้องๆเขาเอากล้วยเข้าเครื่องถึง สาม ครั้งเชียวนะครับ เหตุที่ต้องนำเข้านำออกอย่างนี้ก็เพราะว่าการนำออกมาสัมผัสอุณหภูมิภายนอก เป็นการหมักบ่มให้กล้วยคายน้ำตาลออกมาเคลือบผิวภายนอกไว้ กล้วยถึงได้มีรสชาติดีอย่าบอกใครเลยนะครับท่านผู้ชม หลังจากเราได้กล้วยสีสวยออกจากเครื่องอบแห้งปั๊มความร้อนแล้ว เราก็นำมาทับก่อนบรรจุลงหีบห่อแบบนี้ เป็นของฝากอย่างดีสำหรับคนชอบกล้วย และคนรักพลังงานและสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
สำหรับในเรื่องของการประหยัดพลังงานสำหรับตู้อบแห้งชนิดนี้นะครับ เนื่องจากว่าในการออกแบบระบบนี้เป็นวงจรอากาศที่มีระบบปิด ไม่สามารถที่จะทำให้ความร้อนหรือความชื้นจากภายนอกตู้เข้ามาสู่ภายในตู้ และภายในตู้ไม่สามารถออกมาสู่ภายนอกได้ เหตุผลในตรงนี้ก็คือทำให้ พลังงานที่เรา ใช้อยู่ในเรื่องของพลังงานไฟฟ้าที่เราใช้อยู่ค่อนข้างจะคงที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากว่าเราไม่มีการสูญเสียพลังงาน ออกไปจากนอกตู้และภายนอกเข้ามาสู่ภายในตู้จึงจะทำให้ระยะเวลาของการอบนั้นสั้นลงและจะทำให้การใช้พลังงานไฟฟ้าน้อยลงเช่นเดียวกันครับถ้าอบจากแก๊สณคิดนะในราคาแก๊สณปัจจุบันอยู่ที่ประมาณสองบาทสี่สิบห้าสตางค์ นะครับต่อน้ำที่ระเหยออกมาได้หนึ่งกิโลกรัมแต่ถ้าใช้เครื่องตัวนี้คิดเทียบณพลังงานไฟฟ้าณปัจจุบันจะมีต้นทุนการใช้พลังงานเพียงหนึ่งบาทสี่สิบห้าสตางค์เท่านั้นครับ ในการวิจัยในครั้งนี้นะครับเราเลือกใช้สารทำความเย็น ชนิด อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ เนื่องจากว่าสารชนิดนี้ไม่ทำลายชั้นโอโซนของโลกครับ
นอกจากนี้อาจารย์นเรศเขายังบอกอีกว่าสามารถถ่ายทอดเทคโนโลยีนี้แก่ชุมชนโดยการนำเครื่องปรับอากาศขนาด หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู มากลับทิศทางเป็นปั๊มความร้อนอบแห้งผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรได้มากถึง แปดร้อย กิโลกรัมเชียวนะครับ
การแปรรูปผลิตผลทางการเกษตรด้วยปั๊มความร้อนหรือ Heat Pump นับไปอีกก้าวหนึ่งของการสร้างสรรค์เทคโนโลยีที่รับใช้ชาวบ้านและช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ของชุมชนในอนาคต